สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม คลิปนี้มาดูกันครับ ขุดบ่อครับ วิ่งแล้วรอบหนึ่งครับฝนตก เลยต้องหยุดไปก่อนนะครับไปทำที่อื่นก่อนนะครับ ฝนตกเห็นไหมน้ำยังขังอยู่เลยครับ แต่ยังดีที่ พื้นดินมันแข็งนะครับ พื้นข้างล่างแข็งลงได้ครับ บ่อโยกนิดนึงนะครับเนี่ยมันเป็นหลุมนะครับรถเสียจังหวะนั่นนี่ ตักนี้ค่อย ดีหน่อยครับรถแมคโครยืนที่สูงครับรถดำอยู่ข้างล่างตักได้ไวครับ แล้วก็ไม่ต้องเปลืองน้ำมันเยอะ นะครับ นี่ครับ รถลูกค้า8 ริ้วนะครับที่ซื้อกับชายใหญ่แล้วก็วิ่งกับชายใหญ่นะครับ ขึ้นแบบสบายๆเลยครับ โอ้สบายมากครับ นี่รถช่างเทืองบรรลัยยนต์นะครับ ตอนนี้เราแยก รถวิ่งเป็น2ทีมนะครับ แบ่ง6ล้อกัน2ทีม คัน200ก็ไปขุดสระนะครับขุดบ่อ แล้วก็น้องใหม่น่าจะมา ไม่น่าจะเกิน1อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวไปรับตัวมาครับ เสริมทัพหน่อยนะครับ แล้วเจอกันครับผม Super XM 140ครับ 4,000 กว่าชั่วโมงนะครับ เหลี่ยมๆกิ๊บๆเลยครับ คันนี้จะต้องลั่นๆหน่อยครับ โอ้โห สบายสบายครับ ผมสังเกตเห็นโรลเลอร์แตกไปหนึ่งลูกนะครับ แต่คนขับไม่ได้แจ้งนะครับ ไม่รู้แกรู้หรือเปล่า นี่ครับ ลูกที่ 3ครับ แตกหนึ่งลูก เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนให้ครับ ที่บ้านมีครับ เราลองค่อยลงไปขุดข้างล่างกันอีกรอบนึงนะครับ นี่จะเป็น บ่อที่ มีขนาดกว้างพอสมควรนะครับ แล้วก็ถ้าขุดลึกนะครับ เราไม่จำเป็นต้องขุดลึกครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ เอา ขุดไปสักเมตรกว่า 2 เมตรก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลงไปเอาอีกรอบนึงนะครับ เพราะมันจะได้ขุดได้ไวนะครับ รถแมคโครก็ไม่เปลืองน้ำมันเยอะ วันหนึ่งก็ได้หลายเที่ยวนะครับ เพราะว่าถ้าขุดลึกเนี่ย กว่า เราจะวางบุ้งกี๋ลงไปถึงนะพื้นนะครับ กว่าจะตักกว่าจะยกแขนขึ้นมาอีกนะครับ ยกปูนขึ้นมาอีกใช้เวลานะครับ เราต้องขุดทำทางลงไปนะครับ แล้วก็ ไปเอาข้างล่างดีกว่านะครับ ได้ไวด้วยเนาะรถแมคโครอยู่สูง นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราขุด ก่อนฝนตกไปแล้วนะครับ โค้งก็โค้งตามที่นะครับนี่ นะครับ ตอนนี้ทำบ่อคู่กันอีกนะครับ ยาวไปนู่นนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเอาบ่อใหญ่ไปก่อนนะครับ ที่โค้งก็ขุดสระโค้งตามที่อีกนะครับโอ้โห ตามใบสั่งเลยครับผม ถ้าดิน ลักษณะนี้เอาไป บดอัดถนนนี่น่าจะแน่นดีนะครับ ดินมันมีความลักษณะความชุ่มพอดีครับ ไม่แฉะไปไม่แห้งไป โอ้ ใส่เยอะเหมือนกันนะครับนี่ ใส่ยังกับงานเหมาเลยครับ มาแล้วครับ เจ้าเหลืองมะนาวเรานะครับ ที่ลูกค้า อันนี้ของลูกค้าแปดริ้วอีกนะครับ ที่มาซื้อกับทางอู่ชายใหญ่นะครับ แล้วก็วิ่งกับเราเลยนะครับ เสียงเครื่องนี่นิ่มมากเลยครับ เอาก่อนแล้วเสี่ยเอ สบายสบายครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันดีกว่านะครับ แต่คันนี้รอบจะเร็วนิดนึงนะครับ ลองดูว่าจะพอขึ้นไหวไหมนะครับ เต็มแล้วครับ อันนี้ก็เป็น JO5 เหมือนกันนะครับ JO5 เหมือนกัน JO5E นะครับ อูไหนนี่ ลองมาลุ้นกันครับว่ามันรอบไวๆพอจะขึ้นไหวไหมครับ คันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ กระจกอยู่ จับอยู่ที่ประตูแล้วนะครับ สบายสบายครับผม เงียบมากเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ